สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง บูดาเปสต์ budapest ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมง อีก ห้า นาที ห้าโมงเย็น ก็คืออากาศวันนี้ก็คือ ก็ค่อนข้างหนาวนะ แต่มันก็มีแดด ตอนนี้เรากำลังเดินข้าม เอ่อ แม่น้ำดานูบ นี่ครับ แม่น้ำดานูบ เอ่อ ที่พักของเราอยู่ในฝั่งเปส ตอนนี้เรากำลังจะข้ามเดินไปฝั่งบูดา แต่ว่าตรงกลางของแม่น้ำอะครับ มันจะมีเกาะ มันเป็นเหมือนสวนสาธารณะเลย เดี๋ยว ถ้าเป็นไปได้ พรุ่งนี้เราจะมาวิ่งเนาะ น่าวิ่งมากเลยอะ อากาศมันดี เราไม่ได้ซื้อตั๋ว รถไฟ ใช้วิธีการเดินเอา ถือว่าย่อยแล้วก็ทำให้เราผอมได้ อันนี้จะเป็นรถรางอะครับ อิจฉาคนที่นี่จะอากาศดีมาก แต่ก็ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มมีลม เมื่อวานมาถึงตอนตีหนึ่งตีสองจำไม่ได้ สวนสาธารณะ จะอยู่ฝั่งนี้ มันเป็นเหมือนเกาะอะฮะ ถ้าดูในแผนที่ มีแต่คนมาออกกำลังกายอะ มีแต่คนใส่ชุดวิ่งมา พวกนี้เราต้องมาวิ่งใช่ไหม วิ่งแบบนี้คือดีนะ มัน มันไม่ร้อนอะ แล้วมันทำให้เราไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยอะ ถ้าวิ่งที่เมืองไทยตอนช่วงเดือนเมษายน เดือน เดือนพฤษภานี่ร้อนมาก อัดต่อเมื่อกี้มันหลุดไป อันนี้เป็นสวนครับ โห อากาศดีจังเลยครับแต่มองกล้องไม่ได้เลยมืด เดินนี่คือเจอแต่แดด เห็นแล้วรัฐสภาที่สวยที่สุดในโลก ฝั่งเปส แต่ว่าวันนี้เราข้ามมาบูฝั่งบูดาครับ เดี๋ยวเราจะลองถ่ายรูปฝั่งโน้นดู เดี๋ยวเราจะเดินไปให้สุดๆ วันนี้จะออกกำลังกายแบบเยอะๆๆๆๆเยอะ เวลามาเที่ยวทีไรคือโดยส่วนตัวแล้วตัวเองจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบเดิน หนึ่งเลยคือประหยัด สองก็คือเราได้เห็นวิถีชีวิตผู้คนมากมายครับ เวลาเราเดิน ที่นี่เขาใส่กางเกงวิ่งแบบขายาวแบบ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาวิ่งมาคอยดูแย่ นี่ สวนสาธารณะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเราเดินข้ามสะพานอะไรมา แต่รู้ว่าแม่น้ำโคตรกว้างเลยอ่ะ ที่พักที่นี่เช็คอินตอนบ่ายสอง แล้วก็เช็คเอาท์ตอนสิบเอ็ดโมง มาถึงเมื่อเช้าตอนสิบโมงก็ต้องรอเช็คเอาท์อ่ะโห ตายไปเลย มาที่นี่มายกวิดีโอถ่ายภาพแล้วรู้สึกแปลกๆนะเผื่อคนมอง มันก็มองอย่างนี้ปกติแล้วนี่หว่า <laughs> เขาไม่เคยเห็นคนเซลฟี่ตัวเอง ก็อยากเก็บไว้ดูอ่ะ ไว้เป็นที่ระลึก บางทีภาพถ่ายมัน มันเก็บได้ไม่หมดอ่ะ ไม่ ไม่เหมือนภาพเคลื่อนไหว เราก็อยากได้แคร์คนอื่น สายตาคนอื่น เดินต่อไป โห ฝั่งนี้สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่ง เราจะมองรัฐสภาฝั่งบูดาที่เป็นสัญลักษณ์ของ budapest นะครับ เป็นคนหนาวอยู่คนเดียววันนี้ แต่เมื่อคืนที่มาถึงเนี่ย หนาวมาก หนาวแบบโอ้โห หนาวตั้งแต่ลงเครื่องแล้วอะ มีเห็นมามองด้วยว่าถ่ายอะไรอยู่ ว่าอีเอเชียที่มาทำอะไรวะอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองกำลังเลยเดินลอดใต้สะพาน จริงๆวันนี้น่าจะกลับบ้านเราก็ไม่เอารองเท้ามาวิ่งเนาะ สี่โมง โอ้ยใต้สะพานโคตรสวยเลยอ่ะ แต่อีกอย่างที่ตอนนี้ก็คือ ไม่โอเคคือมันไม่มีคนถ่ายรูปให้อ่ะมาเที่ยวคนเดียว <laughs> เปส เปส เออะไร ปิดทางไว้ในทางย้อย โอ้ my god แต่จริงๆแล้วเดี๋ยววันต้องมีวันหนึ่งอะที่เราต้องขึ้นไปบนยอดเขาอะ ไปถ่ายวิวจากด้านบน สวยจังเลย ไม่รู้ว่าเขายังใช้อยู่หรือเปล่านะรัฐรัฐสภาอันเนี้ย อันนี้ ยังไม่ได้อ่านข้อมูลให้ละเอียดเท่าไหร่ อ๋อ สะพานสวยมากอะสะพานเป็นสีทองอ่ะ จะข้ามไปเดินฝั่งแม่น้ำเนาะ หลงทิศหลงทางหมดเลย สวยมาก นี่กำลังเดินเลียบแม่น้ำดานูบอยู่นะครับ ตอนนี้เวลาห้าโมง เป๊ะๆมั้ง ไม่แน่ใจว่าออกสตาร์ทจากที่พักมากี่โมงอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือแบบ มันดีเนาะ ที่มันไม่มีตึกแบบสูงๆ แบบบ้านเราอ่ะแบบ คือเหมือนยังแบบ ให้ฟีลอารมณ์เดียวกับแบบ สมัยก่อนน่ะที่มันไม่มีตึกอะไรแปลกๆรูปทรงแปลกๆเข้ามาแทนที่อะไรเงี้ยกลายเป็นจุดสนใจหรือเป็นทัศนะที่มันไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย คือดีอ่ะ จริงๆบ้านเราก็เจริญช้ากว่าเขานะแต่ว่ามันเหมือนแบบ ทำไมผังเมืองเรามันไม่ค่อยโอเควะ เสียดายลูกหลานไม่ได้เห็นอะไรสวยๆงามๆ เมื่อวานนั้นตลกกับไฟล์บินมากเลย มี Wizz Air เครื่องจะออกแล้ว สี่สิบห้า นาที มันก็ยังไม่บอกเลยว่าจะไปเข้า gate ไหน ลุ้นกับมันมากเลยคือสนามบินที่มิลานอ่ะมันมีอยู่สองปีกก็คือ A กับ B อ่ะ ตารางอ่ะมันเป็นแบบเห็นมันตารางมันอ่ะมันเป็น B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  หมดเลยอ่ะ gate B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  แล้วมันก็เว้นว่างของ Wizz Air ไว้เราก็คิดว่าแบบเออ Wizz Air มันจะเป็นแบบ มันน่าจะเป็น B เว้ยอะไรอย่างเงี้ย ก็เดินมาสักไกลเลยอ่ะแบบ จะสุดของ B แล้วอ่ะสุดท้ายแม่งประกาศตึ้งเป็น A โอ้โหวิ่งแบบตาหูเหลือก เกือบตกเครื่อง คนมาถ่ายรูปเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราต้องวานให้เขาถ่ายรูปให้เราแล้วอ่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวเราแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราหาที่ถ่ายรูปดีกว่าเรากำลังอยากถ่ายรูปมากเลยอ่ะสวัสดีครับบ๊ายบาย